สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญาพนมนามบุตรมื้อนี้ก็มาตลาด อำเภอห้วยเม็กครับ ตลาดอาหารป่าครับเห็ดเพาะครับพี่น้องเห็ดเพาะ อันนี้ก็ห้องเห็ดเพิ่นก็ เห็ดเผึ่ง
ข้าม
เผึ่งท่ามพี่น้องเผึ่งสงท่าม วันนี้เรามาเที่ยวอาหารป่านะครับผม
ก็มี
อาหารป่ากับ พวกเห็ดล่ะครับ อันนี้เห็ดละโงก
ทั้งหมดค่ะ
อืมเห็ด เห็ดละโงกได้ ถุงจักบาทละยาย
สองร้อยห้าสิบค่ะลูกนึง
โอ้บ่แพงอ่ะพอซื้อกินอยู่ดอกอันนี้ก็ถ่ายคลิปไปซะก่อนนี่ล่ะ
สองร้อยห้า
อันนี้ก็นี่ ของอยู่ของกินครับผมพี่น้องอันนี้โอ้คุณคุณยายเพิ่นขายผำ ผำครับ ไข่ผำไข่ผำ บรรยากาศกะ พ่อค้าแม่ค้าก็หลากหลายอยู่ครับผมนี่ก็คือพวกเห็ดเพาะนะโอ้เห็ดเพาะ ชีวิตเห็ดเพาะพี่น้องเอ้ย นี่เบิดทุกอันละครับผลไม้ป่าตามฤดูกาลก็มีครับพี่น้อง
หมักแง้วค่ะ
บักแงว บักแงวบ้านเฮา
ผักสาบก็มีนะคะ
อันนี้ อันนี้หมากที่สั่งครับ
ผักสาบค่ะ
หมากสาบ หมากมันน่ะบอก เคยเห็นแต่ใบมันนะครับอันนี้เห็นหมากนะครับ บรรยากาศ อันนี้
หนังจักจั่นจ้า จักจั่นอ่อนตัวอ่อนมันจ้า
จากจักรจันทร์โอ๊ต
แมงจีนูน
นัก
ตั๊กแตน
นักร้องเสียงทองประจำ เขาเนาะ
<laughs>
เสียงห้องเบ้ยครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็มีบักพริกครบทุกทุกอันละครับตลาดอาหารปลาเฮาก็ได้ ได้หยังก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาทางครับทางห้วยเม็กเราแวะเลยครับตลาดอาหารปลาก่อนของ อำเภอห้วยเม็กครับผมมาจากย่างตลาดเฮาก็ตรงมาเลยครับมาเลี้ยวอยู่ เลี้ยวขวาขึ้นมาแล้วครับเด้อพี่น้อง หลากหลายครับพี่น้องอาหารของอยู่ของกินอันนี้หอยครับหอย
อันเนี้ยก็ร้อน
หอยครับ
โอ้ยจะกลัวดิ
อันนี้จีนูนจีนูนจีนูนครับผม โอ้โปวดโปวดเห็ดพี่น้องเลย โปวดคักก็ว่าเห็ดครับ อันนี้ก็เป็นพวก
หนังงัวจ้า
หนังงัวเนาะ
หนังงัวขาคอขาจอกงัวค่ะ
หนังงัวครับผม
กินได้ซิมได้ค่ะพ่อเปื่อยดีจ้ะเปื่อยๆนุ่มๆค่ะ
กินได้ซิมได้เนาะอ๋อเป็นตะแซ่บ ครับผม เอาไปกินได้เลยหรือว่าจะไปแกงไปต้มก็ได้ครับ อันนี้ก็ห้องภาพยนตร์โคเนาะ
หนังควายค่ะหนัง
อ่าภาพยนตร์โคชื่อเพิ่นนะ <laughs> โอ้ครับ มานะพี่น้องเด้อตลาด ของปลาอำเภอห้วยเม็กครับ
ตลาดกลางดงระแนง
ตลาดกลางดงห้วยระแนงเพิ่นว่าครับ มามาพี่น้อง ขายบ่ได้
ร้านนี้ขายแมงวันค่ะ
ธรรมดาละครับผมของมันคู่กันเนาะไม่ว่ากันละครับผมอืมเนี่ย อืมอืมช่วงนี้ครับ มามาพี่น้องครับอืม โลละเท่าเลยละนี่ฮะ
ยังไรมันบาปปล่อยให้มันกินมันทำเร็ว
อ่า โลละจักบาทครับนั่นน่ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้มันกำลัง อ่อนๆเลยเนาะอืมอ่อนก็มีแก่ก็มีธรรมดาแล้วครับ
เอาน้ำสามร้อยค่ะ
อืมไอ้ยังนี่ครับเนี่ยกระปุกอีหยังน้อยเนาะ อ๋อ ครับผมอืม บรรยากาศภายในตลาดเนาะพี่น้อง คนก็มาซื้อของหลากหลายครับพี่น้อง ผู้ไปผู้มาเนาะอืมอาหารผลไม้ผลไม้ปลาตามฤดูกาลครับผมอืม
ก็กินมาแน่
ผักขมผักขมโลละร้อยเพิ่นว่าเอ้า
โลละร้อยจ้า
ทางว่ากันครับผมอืม อ่า อดีตคือขาตั๊กแตนน่ะอืม ครับผมอืม เนี่ยครับบรรยากาศ บรรยากาศอืม บรรยากาศให้ตลาดเนาะครับพี่น้องเนาะอืม พบกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปครับผม